ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของพ่อดอน ระยองต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์นะพี่น้อง วันจันทร์ที่สิบแปดสิงหาคมหกแปด ลาวพัฒนาออก สองศูนย์เก้า เจ็ดเก้าห้า ครับเลขล่างก็ออกเก้าเจ็ดนะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อดอนระยองสีใดเนาะพี่น้องเนาะจับคู่หลุดนะพี่น้อง นี่นะครับ วันจันทร์ที่สิบแปดสิงหาคมสองห้าหกแปด ลาวพัฒนาพ่อดอนระยอง บนล่างวิ่งลูดหนึ่งกับเจ็ดนะพี่น้องเนาะ ครับก็มาเจ็ดพี่น้อง ครับพ่อมันจับคู่หลุดไปหนึ่งเจ็ด เจ็ดสี่ เจ็ดแปด ออกเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด นะครับ แต่ว่าเจ็ดคันวิ่งเอาได้ทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเนาะ ครับ เอาเมื่อนี้ก็มาเดี๋ยวพ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะครับเนาะพอมันโทรมาบอก แต่เศร้าๆพุ่นนะพี่น้องเมื่อวานนี่ เอาไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ครับ ลาวพัฒนาพ่อดอนระยอง ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง เก้ากับสี่ เก้ากับสี่เน้นที่สี่นะครับ ครับส่วนจับคู่เด่นนะพี่น้อง หนึ่งสี่ สี่สี่ สี่เก้า สี่ห้านะครับ ครับ ติดสี่เป็นคู่ตัวได้พี่น้องเด้อ ครับพ่อก็ บ่เน้นให้นะพี่น้องเนาะ เอามักตัวใดก็พิจารณาเบิ่งได้พี่น้อง ครับมาเบิ่งเลขสามตัวนะครับ ห้า สี่ สี่ เก้าสี่สี่โอ้แสดงว่าเน้นสี่สี่เด้อพี่น้อง เอา สี่สี่นี่แหละพี่น้อง ครับมักตัวใดก็พิจารณามึงเนาะพี่น้องเนาะ ครับมีหนึ่งสี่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 เก้าสี่ห้า สี่หางนะครับ ครับวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่สิบแปดสิงหาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาพ่อดอนระยอง บนล่างวิ่งรูดเก้ากับสี่ ครับเน้นที่สี่เนาะครับเนาะ ครับหนึ่งสี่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 เก้าสี่ห้า เลขสามตัวกับห้าสี่สี่ เก้าสี่สี่นะครับ พ่อดอนเพิ่นโทรมาเมื่อเช้านี่เมียแม่บ้านผมรับนะพี่น้องนี่ครับเขียนไว้ให้ เก้ากับสี่เน้นที่สี่พี่น้องหนึ่งสี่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 เก้าสี่ห้า เลขสามตัวกับห้าสี่สี่ เก้าสี่สี่เนาะพี่น้องเนาะบนล่างนะพี่น้อง ครับ ชัดเจนนะครับ อ้าวขอให้เข้าขอให้ปังเด้อพอไอ้งวดนี้ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อดอนระยองเนาะครับเนาะ ที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามา ให้พ่อแต้มครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อวยพรคอยเข่าขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้ม นำนาคาม ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆ เฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม